ห้า บทเรียนจาก David Goggins หนึ่งในคนที่มีวินัยมากที่สุดในโลก David Goggins คืออดีตนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา นักวิ่งอัลตรามาราธอน นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และหนึ่งในคนที่มีวินัยมากที่สุดในโลก นี่คือ ห้า บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากคุณ David Goggins ได้ดังนี้ บทเรียนที่หนึ่ง กฎ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยครั้งที่เราอยากล้มเลิกในการทำบางสิ่ง เพราะรู้สึกเหนื่อย ท้อ และคิดว่าเราคงทำได้ดีที่สุดเท่านี้ แต่ในความเป็นจริง เราเพิ่งใช้พลังงานไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เป็นเพราะปฏิกิริยาของสมองที่ไม่ต้องการสิ้นเปลืองพลังงาน จึงส่งสัญญาณให้ร่างกายและจิตใจของเรารู้สึกเหนื่อย แต่เราสามารถทำสิ่งนั้นต่อได้ เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกอยากล้มเลิก ให้เราฝืนทำต่อไป เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เช่น เคยวิดพื้น สิบ ที ให้ค่อยๆเพิ่มไปอีก สอง ทีในแต่ละวัน จงฝืนขีดจำกัดของตัวเอง แล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ขอยกตัวอย่างตัวเองวันนี้นะคะ คือไม่พร้อมเลยนะคะ ที่จะไปวิ่งนะคะ สวนก็กำลังจะปิดนะคะ แว้นมาทั้งวันวันนี้เหนื่อยมากๆกับการทำงานนะคะ แต่ว่าคุณ David Goggins นะคะ ลอยขึ้นมานะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ จากที่จะไปวิ่งพรุ่งนี้ วิ่งตรงเข้าไปที่สวนเลยค่ะ ไปทั้งชุดทำงานเลย แล้วก็วิ่งไปจบที่ สามสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่สวนจะปิดนะคะ บทเรียนที่สอง จงทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนเสมอ ถ้าต้องลงมือทำสิ่งใดก็ตาม ให้เราเลือกทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนเสมอ เมื่อเราทำสิ่งที่ยากที่สุดสำเร็จแล้ว สิ่งอื่นๆก็จะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะเราทำสิ่งที่ยากที่สุดสำเร็จแล้ว การทำแบบนี้ไม่ได้ช่วยแค่ให้สิ่งที่เราทำสำเร็จเท่านั้น แต่ยังช่วยฝึกสภาพจิตใจของเราให้เข้มแข็งจากการพบเจอกับสิ่งยากๆ และมีกำลังใจในการลงมือทำสิ่งนั้นมากขึ้น บทเรียนที่สาม ปฏิเสธความเคยชินและผจญกับสิ่งใหม่ เป็นเรื่องปกติที่เราจะเคยชินกับการอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของเรา แต่การที่เราจะพัฒนาและเติบโตขึ้นได้ เราต้องปฏิเสธความเคยชินและไปผจญกับสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยพบเจอ โดยอาจจะเริ่มจากการลงมือทำไปทีละน้อย เช่น เราเคยเป็นคนนอนตื่นสาย ให้เราเริ่มด้วยการฝึกตื่นเช้าและออกไปวิ่ง แน่นอนว่าการทำแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดและอยากกลับไปนอนตื่นสายเหมือนเดิม แต่ถ้าเราสามารถฝืนและลงมือทำอย่างต่อเนื่องได้ เมื่อเราสังเกตตัวเองดูอีกที เราจะพบว่าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น และมีเวลาในแต่ละวันเพิ่มขึ้น จากการที่เราตื่นเช้าและไปออกกำลังกาย ดังนั้นถ้าอยากพัฒนาและเติบโตจงปฏิเสธคอมฟอร์ตโซนของเราซะ บทเรียนที่สี่ จงนำความผิดพลาดในอดีตมาเป็นพลัง บางคนอาจจะมีประสบการณ์หรือความผิดพลาดที่เลวร้ายในอดีต แต่การจมอยู่กับอดีตไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น อดีตที่เลวร้ายคือแหล่งพลังงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะนำมาเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จงนำความผิดพลาดในอดีตมาเป็นพลังที่จะช่วยให้เราเติบโตมากกว่าจมอยู่กับความผิดพลาดนั้น แล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ บทเรียนที่ห้า จงดูโถคุกกี้ของเราเมื่อหมดไฟ อาจจะมีสักวันที่เรารู้สึกหมดแรงและเหนื่อยล้า จนไม่อยากทำสิ่งนั้นต่อ สิ่งที่จะช่วยให้เรากลับมามีแรงผลักดันอีกครั้งคือ คุกกี้ ซึ่งสิ่งที่เราเคยทำสำเร็จ เช่น เราไม่อยากตื่นไปวิ่งอีกต่อไปแล้ว แต่เราก็คิดได้ว่าการไปวิ่งตอนเช้าช่วยให้น้ำหนักของเราลดลงไป สิบ กิโลกรัม จนทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากตื่นไปวิ่งตอนเช้าอีกครั้ง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหนื่อยล้าจนอยากยอมแพ้ ให้เราหันไปดูโถคุกกี้แห่งความสำเร็จของเรา เพื่อเพิ่มพลังให้เราลงมือทำและก้าวต่อไป เรามาลองนำห้าบทเรียนจาก David Goggins หนึ่งในคนที่มีวินัยมากที่สุดในโลกไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนกันดูนะคะ ขอบคุณคุณวินจากช่อง The Library Podcast ที่ช่วยสรุปมาให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ ส่วนตัวผู้อ่านเองได้ติดตามช่องนี้เป็นประจำนะคะ สรุปหนังสือไว้ได้ดีมากๆ ก่อนที่ผู้อ่านจะทำการสั่งซื้อจากช่อง The Library Podcast เช่นเดียวกันค่ะ แนะนำหนังสือดีๆที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆคน